พวกเขาก็เลยไปเจอกันที่ป่าปนเปค่ะ ไปเก็บผลไม้ด้วยกัน ไปเล่านิทานด้วยกัน ไปเล่นด้วยกันค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Smeds Smloos คู่หูต่างสายพันธุ์ หนังสือเล่มนี้เป็นของคุณ julia donaldson นะคะ เล่มภาษาอังกฤษแต่งโดยใช้คำคล้องจอง เนื้อหาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ2สายพันธุ์นะคะที่เขาไม่ถูกกัน แต่ว่าสเม็ดกับสมูทนะคะเขาอยากเป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องไปติดตามกันนะคะว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เจเน็ตนะคะ เป็นสเม็ดตัวจ้อยค่ะ เขาก็อยู่ในกลุ่มของสีแดงนะคะ ส่วนสมูน้อยชื่อบิลค่ะ ตัวนี้เป็นพระเอกของเราค่ะ แล้วคุณตานะคะ บอกเจเน็ตว่าอย่าไปเล่นกับสมูค่ะ ส่วนบิลนะคะ ก็ถูกยายสั่งสอนว่าอย่าไปเล่นกับพวกสเม็ดที่เป็นพวกแปลกๆค่ะ สเม็ดก็เลยเล่นด้วยกันเอง สมูก็เล่นด้วยกันเองนะคะ แต่ว่าเจเน็ตเบื่อค่ะ ก็เลยหนีออกมา ส่วนบิลก็เบื่อเหมือนกันนะคะ พวกเขาก็เลยไปเจอกันที่ป่าปนเปค่ะ ไปเก็บผลไม้ด้วยกัน ไปเล่านิทานด้วยกัน ไปเล่นด้วยกันค่ะ แต่เมื่อคุณตากับคุณยายของแต่ละฝ่ายมาเจอนะคะ ก็อยากให้รีบกลับบ้าน อย่าให้เล่นด้วยกันเลยค่ะ แต่ว่าทั้งสองนะคะ ก็มาเล่นด้วยกันอยู่เสมอค่ะ แล้วก็โตขึ้นมานะคะ แล้วตัดสินใจที่จะแต่งงานด้วยกัน คุณตาก็บอกว่าอย่าไปแต่งงานกับสมูเลยนะ เพราะว่าสมูเนี่ยเขากินสตูสีเขียวดื่มชาร้อนค่ะ ส่วนคุณยายกันนะคะ ก็บอกว่าอย่าไปแต่งงานกับสเม็ดนะ เพราะว่านมสเม็ดเนี่ยดื่มนมชมพูกับกินขนมปังสีน้ำตาล สองคนนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็เลยพอครอบครัวของพวกเขานะคะ หลับก็เลยขโมยยานอวกาศค่ะ แล้วก็หนีไปกันสองคน พอสองครอบครัวตื่นมานะคะ ก็ไม่เห็นเจเน็ตกับบิลแล้ว ก็เลยต้องออกตามหาค่ะ แต่ว่าจรวดของเหล่าสเม็ดนะคะ ได้ถูกขโมยไป เพราะฉะนั้นสมูก็เลยชวนให้สเม็ดนะคะ ไปออกตามหาด้วยกันค่ะ เขาไปที่ดาวต่างๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่เจอเจเน็ตกับบิลเลย ตามหาหลายดาวเคราะห์มากๆเลยค่ะ แล้วมีวันหนึ่งนะคะ ชาของสมูก็ไม่มีแล้วค่ะ สเม็ดก็เลยเสนอให้กินนมชมพูค่ะ ส่วนผมนะคะของคุณตาสเม็ดเนี่ยก็ยาวมากๆค่ะ คุณยายสมูก็เลยมีน้ำใจตัดผมให้เกิดเป็นมิตรภาพระหว่างทางค่ะ หลังจากนั้นนะคะทั้งสเม็ดและสมูก็เลยตัดสินใจกลับดาวของตัวเองเพราะว่าตามหาเจเน็ตกับบิลไม่เจอแต่ว่าเมื่อกลับมาถึงนะคะก็พบว่า เจเน็ตกับบิลก็อยู่ที่ดาวเคราะห์นั้นแล้วค่ะ แล้วทั้งสองก็มีลูกแล้วด้วยนะคะ นั่นคือเด็กน้อยหน้าตาสีม่วงตัวนี้นั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะทั้งสเม็ดกับสมูก็อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันได้แล้วล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะที่ ไม่สนถึงความแตกต่างนะคะขอเพียงแค่เล่นด้วยกันสนุกและทั้งสองก็เป็นคนดีแค่นี้นะคะเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ